สวัสดีครับ วันนี้เพจกูเล่นวินนิ่งจะมาแนะนำการยิงประตูนะครับ การยิงประตูเนี่ยมี 3 แบบนะครับ ก็คือการยิงปกติด้วยการกดปุ่มสี่เหลี่ยม การกดปุ่ม R2 สี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อปั่น side นะครับ หรือว่าเรียกว่า Control Shot นะครับ หรือการกดปุ่ม L1 สี่เหลี่ยมนะครับ หรือ chip shot หรือเป็นการยกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูนะครับ การยิงประตูเนี่ยค่าพลังที่สำคัญเลยก็คือค่า finishing นะครับ อีกค่าหนึ่งก็คือค่า weak foot accuracy นะครับทำให้เราสามารถใช้เท้าข้างไม่ถนัดยิงประตูได้แม่นยำยิ่งขึ้น ก็มาเริ่มกันที่ปุ่มสี่เหลี่ยมปุ่มเดียวก่อนนะครับ เป็น basic การยิงอย่างแรกของทุกคน ไม่มีอะไรมากครับ เพียงแค่กะน้ำหนักและก็หันทิศทางที่เราต้องการยิงแค่นั้นเองครับ โดยถ้าเราเล่นจริงๆแล้วเราอาจจะต้องดูเรื่อง balance เรื่องของมีตัวเบียดหรือเปล่า หรือจังหวะการวิ่งเข้าไปยิง เพราะถ้าเราจะวิ่งเข้าไปยิงเนี่ย การวิ่งเข้าไปยิงเราต้องปล่อย R1 ก่อนที่จะกดปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวอย่างเนี่ยผมวิ่งมาแล้วก็ปล่อย R1 ก่อนที่จะกดปุ่มสี่เหลี่ยมบอลก็จะพุ่งเข้าข้อนะครับ ถ้าเราวิ่งเข้ามายิงโดยที่เราไม่ปล่อย R1 เราก็จะสามารถคุมทิศทางของบอลได้น้อยลงนะครับ บอลอาจจะหลุดนอกกรอบไปเลย ต่อมาเป็น control shot นะครับ หรือลูกปั่นโค้งนั่นเอง ใช้การกดปุ่ม R2 สี่เหลี่ยมนะครับในการยิง ผู้เล่นที่สามารถยิงได้ดีเนี่ยจะต้องมี skill long range drive เป็น skill ที่ช่วยสนับสนุนปั่นโค้งได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าที่สำคัญก็คือค่า curl นะครับ เป็นค่าบอลโค้ง จะทำให้ผู้เล่นคนนั้นสามารถปั่น side โค้งได้มากยิ่งขึ้น วิธีการยิงก็คือให้เราเลี้ยงตัดเข้ามาด้านในแล้วครับ แล้วก็หันหน้าขวางกับประตู จากนั้นก็ทำการกดปุ่ม R2 สี่เหลี่ยมนะครับ บอลก็จะโค้งเข้าเสาไกล อีกรูปแบบนึงนะครับ ก็คือการแปด้วยปุ่ม R2 สี่เหลี่ยมนะครับ ในกรณีที่หลุดเดี่ยวนะครับ ให้ล็อกเข้าเท้าข้างที่ถนัด จากนั้นกดปุ่ม R2 สี่เหลี่ยมเบาๆนะครับ หรืออีกรูปแบบนึงนะครับ การยิงมุมแคบให้ล็อกเปิดมุมนิดนึงนะครับ แล้วกดปุ่ม R2 สี่เหลี่ยม โดยจังหวะนี้ใช้สำหรับทำการล็อกหลบแล้วก็รีบยิงอย่างรวดเร็วนะครับ ประตูก็จะออกไปปิดมุมทางเสาไกลไม่ทันนะครับ ต่อมาเป็นลูกยิงแบบชิปนะครับ โดยการกดปุ่ม L1 สี่เหลี่ยม ผู้เล่นที่สามารถชิปบอลได้ดีเนี่ยก็คือต้องมี skill chip shot control นะครับ จะช่วยทำการเพิ่มความแม่นยำในการชิปให้กับผู้เล่นคนนั้นๆนะครับ โดยที่การยิงแบบชิปเนี่ยมีหลายแบบนะครับ เช่นเราสามารถเลี้ยงจี้เข้าหาผู้รักษาประตูแล้วก็กดชิปเบาๆได้ หรือในกรณีที่ผู้รักษาประตูเนี่ยออกมาไกลเกินไปนะครับ เราสามารถชิปบอลข้ามผู้รักษาประตูได้เหมือนกัน วิธีการกะระยะห่างนะครับ เราต้องดูระหว่างตัวเรากับผู้รักษาประตูเนี่ยไม่ให้ไกลเกินไปหรือใกล้เกินไปนะครับ แล้วก็ผู้เล่นบางคนเนี่ยเอาประตูออกมาหลอกนะครับ ออกมาไม่สุด ถ้าเรารีบชิปเนี่ยน้ำหนักก็อาจจะไม่ข้ามหัวผู้รักษาประตูนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการยิงประตูนะครับ มีการกดปุ่มสี่เหลี่ยมเพื่อยิงแบบธรรมดานะครับ การกดปุ่ม R2 สี่เหลี่ยมเพื่อปั่นไซส์โค้ง การกดปุ่ม L1 สี่เหลี่ยมเพื่อชิปหรือยกข้ามหัวผู้รักษาประตูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ